Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย Superb We Know Better ผู้นำความรู้ด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อการชะลอวัย ข่าวดีมีให้ดูวันนี้ขอร่วมแสดงความยินดีในงาน Superb VIP Meeting ผลิตภัณฑ์ดูแลเพื่อสุขภาพ โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่หลากหลายสาขา มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง อาทินายพสิทธิ์ศักดานรงค์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดรธีรชัยวุฒิธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งมาร่วมแสดงความยินดีพร้อมกับร่วมชมนิทรรศการเพื่อสุขภาพ ตลอดจนร่วมชมกิจกรรมของสถาบันโภชนาการที่แนะนำอาหารเพื่อสุขภาพและการชะลอวัย ซึ่งได้รับความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหิดล โดยผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้รับมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เพื่อตอบรับกระแสคนรักสุขภาพในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ภายใต้สโลแกน We Know Better ค่ะ ซึ่งหวังว่าหนุ่มสาวสมัยใหม่ควรหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันให้มากขึ้นนะคะ ทางนี้ก็ฝากให้เลือกผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมที่ได้มาตรฐานมีอย.ครบถ้วน เพื่อป้องกันอันตรายแทนที่จะได้สุขภาพดีนั่นเองค่ะ
กลุ่มบริษัท Superb นะครับเป็นกลุ่มบริษัทที่ต้องการที่จะผลิตอาหารเสริมที่มีคุณภาพนะครับออกสู่ตลาดนะครับเพื่อให้ คนไทยนะครับมีทางเลือกในการบริโภคอาหารเสริมที่มีคุณภาพนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้ของประชาชนนะครับในการที่จะมี ความสามารถในการเลือกบริโภคสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับโดยการจัดตั้งสถาบันสุขภาพ Superb และ Anti Aging นะครับเพื่อให้คนมีความรู้ในการที่จะแยกแยะได้ว่าอาหารเสริมชนิดใดมีคุณภาพและไม่มีคุณภาพนะครับ
Hotline Thailand.